รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ The Eyes ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีผู้แข่งขันทั้งสองท่านด้วยสวัสดีครับพี่ไฮครับน้องสามครับแม่ค้าคนสวยของเรา
ค่ะสวัสดีครั้งค่ะ พี่กระแปงสวัสดีค่ะ
กระป๋องครับ
พี่กระป้อง
กระป๋อง
แหม แม่ฮายอาภพรนครปฐมนั่นครับ
เฮ้ยสวรรค์
อ๋อสวรรค์ครับ
นครสวรรค์มีอะไรดีบ้างครับ
โมจิครับอร่อย
โมจิ
โมจิ
เขารู้โมจิแล้วก็ ลูกชิ้นปลากาย
ลูกอ๋อลูกชิ้นปลากายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็คน
คนนครสวรรค์
น่ารัก
ดีมากเอาละครับเรามาย้อนกันนิดนึงว่าเมื่อวานนี้เราผ่านกันไปแล้ว5ดวงตานะครับทั้งคู่ทำไปแล้วโดยที่ใช้ไป2ตัวช่วยต้องบอกว่าขออวยพรให้สองท่านโชคดี
ค่ะรับพรนั้นค่ะ
นะครับ เอาเงินแสนให้ได้เอาละพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
โอเค อย่า
ก่อนที่จะไปดูดวงตาคู่ที่6ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับตลอดเดือนธันวาคมนี้นะครับสมัครแอป True Smart Merchant แอปผู้ช่วยร้านค้ายุคใหม่ให้การค้าขายเป็นเรื่องง่ายเงินเข้าปุ๊บรู้ปั๊บยอดขายเพิ่มทันที และนี่คือดวงตาคู่ที่6ครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วฮะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เนี่ยค่ะ ผมสั้น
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 ก็ตา
ตาสีอ่อนมากนะครับ
อ่าฮะแทบจะไม่ได้แต่งเลย
แล้วคิ้วก็ โกงๆด้วย
ใช่ แล้วก็ เมื่อก่อนนี้เป็นผู้หญิงที่ ค่อนข้างจะ นำเทรนในการตัดผมสั้น เออ
เห็นได้ชัดว่าผมนี่สั้นเลยนะบริเวณจอเห็นก็รู้แล้ว
สั้นสั้นมีแบบ เมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วเขาจะนิยม จะพูดถึงถ้าผมสั้นผู้หญิงผมสั้นก็คือผู้หญิงคนนี้เลย
ใช่
ใช่ไหมเนาะ
พี่ไอคิดว่าเขาแต่งหน้าด้วยสีที่แทนๆเข้มๆหรือว่าสีตัวเขาเป็นอย่างนั้น
เขาธรรมชาติ
เอาเป็นธรรมชาติอย่างนี้
เขาแต่งธรรมชาติซึ่งเขาลงเบามาก
ครับ
เขาจะลงสีน้ำตาลนิดเดียวตรงเปลือกตาแล้วก็กรีดตาบางๆแล้วก็ใส่ขนตาเข้าไปจบเลย
แต่งน้อยแต่งน้อยมาก แต่งน้อยมาก
แค่นั้นเองค่ะแต่งน้อยมากแต่งแบบให้เป็นธรรมชาติน่าจะเป็น
แต่งน้อยมาก ครับ
รูปเก่าเหรอ
รูปเก่าอ่ะเพราะรูปเก่า พอเจี๊ยบ
รูปเก่า คือทั้งสองท่านเนี่ยกำลังนึกถึงคุณเจี๊ยบอยู่ใช่ไหมฮะ
คุณเจี๊ยบใช่
ใช่ค่ะ
ที่บอกเราคุณเจี๊ยบโสภินภา
ค่ะคุณเจี๊ยบ ดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
ใช่
คุณไฮครับ
ค่ะ
ค่ะ
ในความผมสั้นที่คุณเห็นอยู่ คุณดูให้ชัดๆนะฮะ
ก็เหมือนแม่อีกคนนึงนะมีผมงอกด้วยใช่
ใช่ป่ะหรือเป็นแสงไฟผมก็ไม่รู้นะแต่มันมีสองข้างเลยนะเหมือนมีงอกๆนิดๆนะเหลืออีก30
แม่ เดี๋ยวนะแม่อะไรนะ
วินาทีนะครับ
ใกล้ๆกับแม่พิสมัย
แต่ไม่รู้ว่าเขาแต่งหรือเปล่านะอันนี้ต้องระวังนะฮะ
เดี๋ยวนะจะมีแม่พิสมัยมี
บางทีอาจจะแต่งก็ได้หมดเวลาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
โอ๊ยแม่อะไรอะนึกชื่อไม่ออกแต่รู้อะแต่นึกชื่อไม่ออกอะ
น้องสามกำลังนึกถึงใครฮะ
ถอยยังคิดถึงคุณเจี๊ยบอยู่แต่ว่าพอ
คุณเจี๊ยบล่ะริ้วรอยตีนเป็ดตีนไก่แถวนี้จะไม่ค่อยมีอันนี้ค่อนข้างจะมีนิดนึง
นี่ไงเห็นไหม
นิดนึงนิดนึง
ตีนเป็ดตีนไก่ไปแล้วละครับ
เล่นเฮงเฮงเฮงเหรอ
ตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะครับถ้าไม่มั่นใจ
เอาตัวช่วยไหมหนู
เรียกหาตัวช่วยได้เลยนะครับ
เอาไหมหรือหนูมั่นใจ
หนูไม่มั่นใจละ
ไม่มั่นใจหรอ
ผมว่าคุณสามนี่แบบใจหายหมดแล้วฮะตอนนี้ใจเสียหมดแล้ว
ตอน แรกหนูมั่นใจแต่ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วใช้ตัวช่วยก็ได้
เอาน้อยใช้ตัวช่วยดีกว่าตัวช่วยที่เหลือเล็กตัวหนึ่งลูก
ตัวช่วย ถูกต้องครับเป็นวิดีโอคอลนะฮะเอาละครับตอนนี้ทั้งสองท่านตัดสินใจใช้ตัวช่วยตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่แล้วนะครับนั่นก็คือวิดีโอคอลนั่นเองคุณสามหรือพี่ไฮจะโทรหาใครครับ
สามจะเป็นคนโทรหาเพื่อนค่ะ
หาเพื่อน
ใช่แล้วก็เพื่อนคนนี้เนี่ยเขามาแข่งที่รายการนี้แล้วแล้วก็เก่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ ใครครับ
ชื่อเจ้าหญิงค่ะ
เชิญคุณเจ้าหญิงขึ้นมาเลยครับในสาย
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ไฮ
พี่ไฮ
สวัสดีค่ะสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ
กำลังนั่งทำเล็บอยู่เลยจ้า
อ๋อสดมาก
คุณเจ้าหญิงสบายดีเหรอครับ
สบายดีค่ะพี่จอนนี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่นั่งทำเล็บอยู่เหรอฮะ
ใช่ค่ะพอดีช่วงนี้กิจการดีค่ะก็เลยแบบเอาเงินมาทำเล็บนิดนึง
อ๋อ
เพราะว่าใช้แอป True Smart Merchant ค่ะขาย
นี่
นี
ดีทุกสถาน่การณ์
ไง
ตอนนี้แอบมาโปรโมทร้านทำเล็บด้วยนะบอกให้เขาสมัครเขาจะได้แบบให้เราสแกน QR ไม่ต้องเดินไปกดตังค์มือเลอะแบบนี้
นี่เอาละครับคุณเจ้าหญิงคุณเจ้าหญิงมีเวลา1 นาทีนะครับตอนนี้ทั้งคู่อยู่ที่ดวงตาคู่ที่6คุณเจ้าหญิงจะต้องช่วยทั้งสองคนเลยนะครับ
ค่ะ
คุณเจ้าหญิง
ได้ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วจับไปที่หน้าจอได้เลยครับคุณสาม
โอเค
พี่นุสบาค่ะพี่นุสบา
ฮะ คุณนุสบา คุณหญิงกำลังนึกถึงคุณนุสบาอยู่
เขามี
ไม่ใช่นะเขา
ผมสั้น
อ้าว
มีผมขาวด้วยนะ
น่ะ
แม่โยหรือเปล่าคะ
ฮะ
แม่โยแม่โย
โย
อ๋อคุณโย
แม่โยยศวรรณหรือเปล่าคะใช่
ทศวรรณ
แม่โยก็เป็นไปได้
ไหมคะแม่ชื่อทัศวรรณหรือยศวรรณ
ทศวรรณ
แล้วแม่อีกแม่หนึ่งอ่ะอีกแม่หนึ่งอ่ะ
คุณโยทศวรรณ
แต่เขาดูไม่แก่เลยนะรอยตีนกา
นี่ไง
ตีนกามีเยอะมากเลยค่ะคุณขาตรงนี้เห็นแล้วมีริ้ว
อยู่ตรงไหนอะ
เอาละเอาแล้ว
รอย
กับอีกคนนึงค่ะคนที่เล่นสุริโยไทย
สุริโยไทย
หม่อมต้น
จะบอกว่าเป็นคุณต้นนะครับเอาละครับตอนนี้เวลาหมดเรียบร้อยแล้วครับ
สองชื่อค่ะแม่โยกับหม่อมต้นค่ะ
เอาละฮะสรุปสุดท้ายมา 2ชื่อคุณสามครับหมดเวลาเรียบร้อยแล้วเอาละฮะผมได้ยินมาว่าคุณเจ้าหญิงบอกว่ามี
เฮ้ย
2-3 ชื่อ คุณโยทัศวรรณก็มี คุณต้นก็มี
ค่ะ
แต่คุณเจ้าหญิงเนี่ยเขามีทัศนะว่าอันนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่อายุเยอะน่าจะดูสาวกว่านั้น
เออ
ตัวช่วยที่จะช่วยต่อไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะถามต่อไปก็คือคุณจะต้องตอบแล้วว่าตาคู่นี้คือใคร
แม่โยค่ะ
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณโยทัศวรรณ ใช่ไหมครับคิดว่าเป็นแม่โยทัศวรรณ นี่คือดวงตาคู่ที่6นะครับถ้าตอบถูกเงินรางวัลสะสมจะขึ้นเป็น 15,000 แต่ถ้าตอบผิดจะต้องนำเงินสะสม 10,000 มาเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียกันใช่คุณโยทัศวรรณหรือไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ไงวะ ไม่อยากมาอ่ะ
<laughs> และตาคู่นี้คือ
พี่หนูแหม่ม
คุณแหม่มสุริวิภาครับ พี่ไฮ คุณแหม่มสุริวิภา
พี่หนูแหม่มเหรอ
โอ้โห ใช่
ทำไมพี่หนูแหม่มแต่งเบาขนาดนี้
เบามากเห็นไหมตาก็เป็นอย่างที่พี่ไฮพูดเลยนะครับอายุก็เป็นอย่างที่พี่ไฮบอกด้วยนะครั่บพี่หนุ่มแหม่มอายุประมาณ50พอดีเลย
ใช แล้วเราก็เห็นคิ้วเขาตลอดเขาชอบเขียนคิ้วโก่งๆแบบนี้ทำไมเราไม่มีแวบเข้ามาใน
เห็นไหม คิ้วโก่งเลยเห็นไหมครับแล้วแต่งหน้าเบาๆอย่างนี้ด้วย
ความรู้สึกเลย
เอาละครับก่อนที่จะเล่นตาเดียวได้ตาร้ายเสียกันขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแถมทุกครั้งที่ลูกค้าจ่ายเงินซื้อของร้านค้าก็ยังได้ True Point แทนเงินสดและยังนำไปใช้เป็นส่วนลดแลกของได้อีกมากมายอยากให้ร้านขายดีขายร้านแตก รีบโหลดเลยนะครับโหลดฟรีแอป True Smart Merchant พร้อมไหมฮะสำหรับตาเดียวได้ตาร้ายเสีย
เหลือกับสัก20ก็ยังดีวะ
เอาละดูซิว่าจะเหลือกลับเท่าไหร่กับเงิน 10,000 บาทและนี่คือตาเดียวได้ตาร้ายเสียครับ ลดละครับ ตาก็เริ่มขยายขึ้น มั่นใจก่อนนะฮะแล้วค่อยสั่งหยุด ได้นิดหน่อยดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ มาแล้ว
มันจะ7,000
เอาละครับเห็นจมูกแล้ว
หยุดค่ะ
หยุดครับ และคุณสามจะตอบว่าตานี้คือ
เต้ยจรินค่ะ
ใช่
คุณเต้ยจรินหรือว่าคุณเต้ยจรินพรนั่นเองนะฮะ ถ้าเป็นน้องเต้ย 6,300 ถือว่ายังเหลือเกินครึ่งหนึ่งนะครับจาก 10,000 นะฮะแต่ถ้าไม่ใช่น้องเต้ยแล้วก็ศูนย์ทันทีกลับบ้านมือเปล่า เรามาดูเฉลยเลยครับว่าตาเดียวได้ตาร้ายเสียใช่คุณเต้ยจรินพรหรือไม่ใช่ครั
ใช่สิใช่สิ
บ ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
เปิดแล้วเปิดแล้ว ยอดเยี่ยมมากขอเชิญตรงกลางนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็ยังรักษาเงินเอาไว้ได้เกินครึ่งนะครับ 6,300 อย่างที่ผมบอกเอาไว้
ลูกนี้เปิดตั้งแต่แว็บแรกก็ทายก็ดีอะแต่ไม่มั่นใจไงก็เลยแบบว่าอ่ะเอาให้มั่นใจเลยกันละ
แล้วตังหยุดเลย อ๋อแวบแรกเห็นก็เป็นเต้ยแล้ว
เป็นเต้ยแล้วเพราะตาแบบนี้ตาเขาแบบ
แบลมาเลย
แบ๊วมาเลยอ่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาร่วมสนุกรายการวันนี้
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่กระป๋องขอบคุณค่ะ
6,300 บาทครับและที่สำคัญนะครับก็ขอขอบคุณ True Smart Merchants นะครับแอปสำหรับร้านยุคใหม่ร้านไหนอยากขายดีร้านแตกรีบๆโหลดเลยนะครับโหลดฟรีกับแอป True Smart Merchants เอาละครับเดี๋ยวเราพักชมโฆษณากันสักครู่แล้วในช่วงหน้ามาพบกับผู้แข่งขันคู่ต่อไปกันช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ซักและปรับผ้าอัลตร้าไม รถยนต์นิสสันโนต น้ำมันเชล วีพาวเวอร์ดีเซล
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 5:30 นแบบนี้พบกันเป็นประจำนะครับกับรายการ The Eye ครับ เราไปเจอผู้แข่งขันวันนี้ต้องบอกว่าสนุกสนานครื้นเครงแน่พี่รับรองว่าพี่ต้องเหนื่อยแน่นอน
เขาเป็นตลกรูปหล่อครับ
นี่ มาเรามาพบกับเขาเลยดีกว่านะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณบอลเชิญยิ้มและคุณโดนัทครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลโอ้โห
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม
นี่ประคองกันนะดู
พอดีพาลุงมาแข่งเกม
<laughs> ลุง
ผมนึกว่าเมียใหม่พี่แล้วเนี่ย
อันนี้เป็นแฟนเก็บครับ
แฟนเก็บ มีแบบเก็บกับไม่เก็บ
เก็ บเอาไว้เลยไม่ต้องเปิดเผยฮะ
<laughs> เก็บสนิทเลยงั้นให้แนะนำตัวก่อนเพราะไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าคุณคือใครคุณโดนัท
ที่รัก แนะนำตัวเลยลุง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุง
โดนัทค่ะ
คุณโดนัท
ค่ะปัจจุบันก็เป็นครีเอทีฟอยู่รายการทีวีค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอโอ้โหทำรายการทีวีด้วย
ใช่
ครับผมเห็นแล้วน่ามากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับผม
<laughs> โอ้โหแล้วทำรายการทีวีไม่เคยเจอคุณบอลเลย
ยังค่ะ ยังไม่เคยเจอพี่บอล
ยังไม่เคยปะกันเลย
ใช่
ดีนะไม่เคยเจอ
นี่เขาไปทุกรายการเลยนะเขาอยู่ทุกรายการ
จะซื้อที่โกนหนวดมาให้เขาอยู่
<laughs> ต่อขึ้นต่อขึ้น
ต่อขึ้น
ต่อขึ้นแล้ว
ครับผม
พร้อมไหมฮะ
พร้อมมากครับ
ทายตาอย่างเดียว10ดวงถ้าคุณได้10ตาคุณเอาไปเลย100,000
โอ้โห เรื่องดวงตาเนี่ยเอาผมลุงผมนี่
ครับ
สมัยก่อนเรื่องมองตาจ้องตาไม่มีใครเกินลุงผม
แต่ไม่ใช่ผม
คือผมได้ถ่ายทอดวิชาจากลุงผมมา
อ๋อได้จากลุงได้จากลุง
ลุงผมนี่สามารถเชื่อไหมสายตาเขานะ
ครับ
เสือสมิงนี่เพ่งเลยเพ่งตาเพ่งตาตาเพ่งตาเสือ
จ้องกันอยู่อย่างนั้น
จ้องแป๊บเดียว
เป็นไงฮะ
เหลือแต่ตาตัวหายหมดเลย
เสือกินหมด
หมดเลย
เสือกินหมด
ลูกตาลุงผมนี่ดิ้น
เหลือแต่ตาตัวไปแล้ว
ครับครับผม
ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อ
วันนี้เรามีตาไว้ให้ดูแล้วเป็นตาของคนดัง
ฮะ ครับผม
รับรองว่าพวกคุณต้องรู้จักทุกคนเพียงแต่ว่าจะจำตาเขาได้ไหมเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่
ทายให้ได้10ดวงตา
ครับ
มีตัวช่วยไปให้ด้วยต่อให้3ตัวช่วยทำให้ได้ 100,000 บาท
ครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่เลยครับมา
เชิญครับ
กับดวงตาคู่แรกเริ่มต้นที่เงินสะสม 2,000 บาทพร้อมแล้วจ้องไว้ที่จอเลยนะฮะ และนี่คือดวงตาคู่ที่1ครับ
โอ้
มาแล้วพี่บอล
โอ้โห
ร้องโอ้โหเลย
ผมจะบอกว่า
ว่า
บุคคลคนนี้
ค่ะ
ผมสนิทมาก
เหรอ
ผมสนิทและผมเล่นละครกับเขามาด้วย
เหรอครับ
อยู่ด้วยกันมาเป็นปีๆ แล้วตอนนี้ก็เป็นลูกศิษย์ที่เดียวกันกับอาจารย์ท่านหนึ่ง
เป็นศิษย์สำนักเดียวกันว่างั้น
ศิษย์สำนักเดียวกันเลยครับ
ศิษย์สำนักเดียวกันด้วย
ครับผมถ้าผิดนี่ทุเรศมาก
นี่ไงผมกำลังจะบอกนะคุณดูมั่นใจมากถ้าผิดออกมานี่ผมจะหาให้ดู
ใช่ครับ
คิดว่าเป็นใคร
มาริโอ
ออฟชนะพลสัตยา
ออฟชนะพลอ๋อนึกถึง
ออฟชนะพลฮะ
คุณออฟอยู่คุณโดนัทเห็นด้วยไหมฮะหรือคุณนึกถึงแตกต่างออกไป
ครับผม
หนูนึกถึงพระเอก ที่หน้าเด็กตลอดกาล
เพลงที่หน้าเด็กตลอดกาล
นั่นก็คือ คุณมาริโอ
มาริโอ เอาละสิ
เอา
คู่หูคุณไม่เห็นด้วยกับคุณแล้วเห็นต่างกันแล้วครับ
มันไม่ชัดว่ะไอ้นี่
ได้ดูได้เลยเต็มพื้นที่เลยจะเหลี่ยมไหนมุมไหนระวังตกเวทีไป
ไปข้างนอกได้ไหม
ไม่ใช่นะเอาอยู่แค่บนเวทีพอครับ
ไม่ใช่โ
ไม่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 
ไม่ใช่โอ
อ้ดวงตาไม่เป็นอย่างนี้ฮะ
อเหมือนกัน
โอ้อานานา
ไม่ใช่โอแต่เป็นออฟ
โอ้อานานาไม่ใช่
นี่
ผมฟันธงครับ
คุณบอลมั่นใจมาก
พี่ครับ
ครับ
บอกเขาด้วยผมไม่ใช่ปลาโลมา บ้าบอ
เหลือ30 วินาที
เชื่อพี่
โอเคค่ะ
เชื่อพี่
เชื่อค่ะ
เชื่อพี่เลย
ออฟชนะพล
ถ้างั้นตอบเลยแล้วกันว่าดวงตาคู่นี้คือ
ออฟชนะพล
ออฟชนะพลมั่นใจจริงๆเป็นศิษย์สำนักเดียวกันอาจารย์เดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
มั่นใจเหลือเกิน
มั่นใจครับ
ทำไมคุณจำตาเขาได้เพราะอะไรตาเขาเป็นยังไง
ดวงตางี้ไม่มีใครนอกจากเขาเพราะว่าผมเล่นละครเขาผมมองตาเขาตลอด
ครับ
ใช่ฮะ
แต่บอลเนี่ยดูท่าทางมั่นใจ 100% เลย
ครับ
มาดูเฉลยเลยดีกว่านะครับว่าดวงตาคู่แรกคู่นี้ตอบมาแล้วใช่ออฟชนะพลหรือไม่ใช่ครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
มาแล้วมาแล้วอ๋อ นี่ แหมของแท้แน่นอนจริงๆ
ของแท้จริงๆค่ะ
เชื่อใจได้เลยนะฮะคุณโดนัทเพราะนั้นข้อต่อไปยังไงคุณต้องอิงเข้าไว้หน่อยแล้วนะครับ
ได้ค่ะฝากด้วยนะคะพี่บอล
มันถอนไปเลยไม่ต้อง ถอนซะ
ถอนออก
ภาพต่อไปพี่หนุ่มกรรชัย
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ยังไม่ขึ้นเอาภาพนี้ก่อน
จะบอกว่าเอาตาพี่หนุ่มกรรชัยขึ้นมาเถอะ
อ๋ออันนี้เขาขอภาพ
อ๋อก็ขอพี่หนุ่มเลยใช่ไหมครับ
ขอพี่โนม
เราต้องจัดให้แล้วมั้งครับ
แล้วเรื่องอะไรเราจะให้ล่ะ อ๋อนี่แสดงว่าสนิทกับคุณออฟอยู่
ครับ
ทำงานด้วยกันอยู่ยาวนานเป็นปีๆ
ก็เป็นปีๆครับแล้วเวลานั้นก็เราก็มีนอกรอบคุยกันบ้างอะไรกันบ้างครับน้องน่ารักนิสัยดี
ก็ดู จำตาเขาได้
ครับผม
นี่ไม่ธรรมดาเลยนะตัวช่วย3ตัวยังอยู่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผ่านไปแล้ว1ข้อ ดูง่ายขนาดนี้เราไปดูข้อ2ต่อเลยดีกว่านะครับจากเงินสะสม 2,000 มาถึงข้อนี้จะขยับไปที่ 3,000 ถ้าตอบถูกนะครับและนี่คือดวงตาคู่ที่2ครับ มีไฝบนดั้งจมูกด้วย มีไฝบนดั้งจมูกด้วยคุณโดนัททำหน้าเหมือนรู้เดี๋ยวก่อนคุณบอลคุณลองนิ่งๆไว้ก่อนสิคุณโดนัทคุณว่าใคร
หนูไม่รู้ค่ะว่าเขาชื่ออะไรแต่หนูนึกหน้าเขาออก
นึกถึงใครอยู่ตอนนี้เขาทำอะไรยังไงที่ไหน
นึกถึง เป็นนักแสดงรุ่นได้แสดงเป็นคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อแล้วด้วย
ใช่
คุณจำได้เราว่าเป็นประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้น
กลับมาที่พี่บอลเลยดีกว่า
ฮะ
พี่บอลนี่เรียกว่าดูเหมือนจะมั่นใจเลยเมื่อกี้เปิดมาตาโปร่งเลยโอ้โหเป๊ะ
บุคคลคนนี้นะฮะ เล่นละครดี
เล่นละครดี
เล่นตัวร้ายก็ดีเล่นตัวพ่อก็ดีนะฮะแล้วมีแฟนเป็นดารา
นี่ ครับ
ไม่มีใครนอกจากเขาที่จะมีไฝตรงนี้ฮะ
นี่ไฟอยู่ข้างๆจมูกนี่เนาะใกล้ๆตานี่
ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในหน้าจอทีวีอยู่
ครับ
นะฮะ
ตอนนี้เหลือ30วินาทีแล้วฮะ
ขอตอบครับ
ขอตอบเลยไม่ต้องรอให้หมดเวลาด้วยตอบว่าดวงตาคู่ที่2คู่นี้คือ
ครับ พี่เจษตวรรษครับ
ตอบมาแล้วว่าเป็นคุณเจกสัตวัฒน์นะครับแน่นอนว่าคุณเจกเนี่ยเขามีไฝอยู่ตรงนี้
ฮะ ใช่
นะแต่จะใช่หรือเปล่าเรามาดูเฉลยเลยดีกว่าว่าใช่คุณเจกสัตวัฒน์หรือไม่ใช่ครับ ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ต้องใช่ค่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้โห
อันนี้คือลูกเขาตอนหนุ่มๆใช่ไหม
ใช่ตอนหนุ่มเลย
รอ
นะครับเล่นละครอยู่ตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่อย่างที่คุณบอลบอกเลย
ยังเล่นอยู่ฮะ
ถ้าข้อต่อไปถ้าคุณโดนัทตอบไม่ได้ผมจะถอดวิกคุณแล้วนะครับ
กระชากเลยป่ะ
ครับผม
จะกระชากวิกออก
พี่กระป๋องใจร้ายไม่ได้นะคะ
ต้องช่วยพี่บอลนะครับงั้นให้กำลังใจพี่บอลหอมหนึ่งฟอดครับ
อุ้ย จูบแรงๆวาบเขาให้ โอ้โห โอ้โห
โอ้
โชว์ลีลา
มีพลังค่ะรู้สึกมีพลังมากตอนนี้
หนูฉีกเมื่อกี้หนูไม่กลัวแต้มหลุดนะลูก
เอาละได้กำลังใจไปแล้วเราไปต่อกันเลยนะครับกับดวงตาคู่ที่3ตอนนี้สะสมไปแล้ว 3,000 ดวงตาคู่ที่3นั้นมีเงินสะสม 4,000 รออยู่และนี่คือดวงตาคู่ที่3ครับ
เครื่องปรับอากาศไดกิน เครื่องดื่มลิโพ
เราไปต่อกันเลยนะครับกับดวงตาคู่ที่ 3 ตอนนี้สะสมไปแล้ว 3,000 ดวงตาคู่ที่ 3 นั้นมีเงินสะสม 4,000 รออยู่ และนี่คือดวงตาคู่ที่ 3 ครับ โอ้โห คิ้วนี่แบบพี่บอลเต้นเลย บอลดูคิ้วดิ
ครับผม
คิ้วแบบดกมากนะ
นี่แค่สาขาย่อย
อ๋อเหรอนี่แค่สาขาย่อยด้วย
ครับผม นี่แค่สาขาย่อย
โอ้โห ตาสองข้างไม่เหมือนกันนะไม่เท่ากันนะข้างขวาดูใหญ่ข้างซ้ายดูเล็กนิดนึง
ตอนนี้ผมไม่ได้มองตาครับผมมองตาโดนัทครับ
อ๋อเหรอฮะ
รู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะคุณบอล
เป็นหน้าที่พี่เอง
ใช่ หนูมาเป็นเพื่อนเฉย
กูไม่ต้องการเพื่อน
<laughs>
ต้องการคนช่วยคิด
อ่ะพี่บอลเหลือ30
ๆค่ะ
วินาทีแล้วพี่ บอลคิดว่าน่าจะเป็นใคร
ฉายาของเขาเสือเตี้ย
เสือเตี้ยด้วยนี่
เสือเตี้ยฮะ
เสือเตี้ยเลย
เป็นนักฟุตบอลที่มีความสามารถ อาร์เจนตินา
ครับ
เขาเคยพาไปได้แชมป์มาแล้ว
แสดงว่าคุณรู้แล้วคุณจะตอบเลยดีกว่าจะตอบว่าเขาคือ
ฮะ เสือเตี้ยดิเอโก้มาราโดน่า
นี่ตอบมาแล้วนะครับว่า ดวงตาคู่ที่3คู่นี้คือเสือเตี้ยดิเอโกมาราโดน่า
ครับผม
หรือทุกคนรู้จักกันในนามของมาราโดน่านั่นเอง
ใช่ฮะ
รู้จักไหม
ไม่ค่ะ
ไม่รู้จักฟุตบอล
ฟังพี่นะ กลับเถอะ
<laughs> ครับเธอ
สามข้อเนี่ย หนูไม่ได้เปล่งอะไรมาให้พี่ได้รู้สึกว่าช่วยพี่ได้เลยลูก
ก็หนูบอกแล้วหนูมาเป็นเพื่อนเฉยๆวันนี้
หนูกลับ
อ่ะโดนัทเรามาดูดีกว่าพี่บอลเขาถูกหรือเปล่าเขาทายมา
ครับ
ค่ะ
อาจจะไม่ถูกก็ได้นะถ้าผิดจะได้หิ้วกันกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลย มาดูเฉลยเลยว่าดวงตาคู่นี้ใช่มาราโดน่าหรือไม่ใช่ครับ
ใช่
แน่นอนที่สุดแน่นอนที่สุด โอ้ใส่ตุ้มหูเหมือนพี่บอลเลย เหมือนกันเดียใส่ตุ้มหูเพชรเหมือนกันเลย
ฮะ อันนี้เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์
ครับผม
ทั้งสองเพชร
ราคาจะถูก
หนวด
นี่หน้าคล้ายๆหนูกันนะ
ตรงไหนคล้ายคะ
อะ
ตรงไหนคล้ายคะ
ช่วงเข่าลูก
<laughs> เขาหนวดเหมือนกันเอาละผ่านไปเรียบร้อยแล้วครับ3ดวงตาเราไปสู่ดวงตาคู่ที่4เลยครับเงินสะสม 5,000 บาทขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะและนี่คือดวงตาคู่ที่4ครับ โอ้โห โอ้โห พี่บอล เอาละต้องไปเคารพธงชาติ
ไปเคารพธงชาติ
ใช่
ระหว่างเคารพเสร็จผมกลับได้เลย โอ้โห
กลับไปก่อนแล้วพรุ่งนี้มาเล่นต่อจับตาคู่นี้เอาไว้ ดูซิว่าคุณบอลกับคุณนัท <laughs> จะไปรอดหรือไม่วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ